สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ เจ้าคนต่ำต้อยผู้นี้ มีอำนาจแล้วนับเป็นตัวอะไรได้ กวนซูอี้เน้นเสียง ด้านหนึ่งบอกว่าให้สนับสนุนเมตตาธรรม รักเพื่อนมนุษย์ อีกด้านกลับเลียนแบบความรุนแรงของราชวงศ์ฉินที่เผาตำรา ฝังบัณฑิตทั้งเป็น ช่างเป็นถ้อยคำและการกระทำที่ปริ้นปล้อน ไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว การอ่านหนังสือเป็นการเสริมสร้างปัญญา ทำให้มีมารยาท และอ่านเพื่ออบรมบ่มเพาะให้จิตใจดีงามและเบิกบาน หากฉีกวงจือเป็นปัญญาชนจริงๆ เขาช่างไร้เหตุผลเช่นนี้ได้อย่างไรกัน สำนักเต๋าถือหลักการปกครองราษฎร โดยมิต้องตรากฎหมาย สำนักฝ่าเจียถือหลักการปกครองโดยกษัตริย์ รวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น สำนักขงจื้อถือหลักเมตตาธรรม สำนักมั่วเจียถือหลักไม่โจมตี สำนักปิงเจียถือหลักกลยุทธ์การศึก สำนักอี้เจียถือหลักช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เมธีร้อยสำนักต่างมีข้อดีของตนเอง ล้วนเป็นไข่มุกแห่งประวัติศาสตร์และเป็นสมบัติล้ำค่า หากทำลายไปครึ่งหนึ่งก็เท่ากับทำบาป ฉีกวงจือผู้นี้ช่างขวัญกล้ายิ่งนัก นางด่าคนผู้นี้ไปหลายประโยค เห็นได้ชัดว่าโมโหอย่างยิ่ง เพราะวิธีการทำกระดาษเพิ่งถูกคิดค้นขึ้นมาได้ไม่นาน และยังไม่มีการเผยแพร่ออกไป และด้วยภัยสงครามทำให้แผ่นไม้ไผ่ถูกเผาทำลายไปมากมาย ทำให้เห็นว่าตำรากลายเป็นสิ่งล้ำค่า โดยเฉพาะตำราที่เย็บด้วยเชือกและคัดลอกด้วยพู่กัน เรียกได้ว่ามีค่าควรเมือง ยามใกล้จะออกเรือน กวนซูอี้ แทบอยากจะเอาสินเดิมทั้งหมดไปเปลี่ยนเป็นม้วนตำราเสียให้หมด แต่ก็เป็นไปไม่ได้ ฉีกวงจือช่างดีเสียจริงๆ กล่าวแค่ประโยคเดียวก็สามารถทำให้ตำรามากมายถูกเผา ถึงนางจะเป็นคนใจกว้าง แต่ยามเนี้ยเพลิงโทสะแผดเผาใจ แทบจะหลั่งน้ำตาเป็นสายเลือด ฮั่วเซิงเจ๋อราวกับรู้สึกเช่นเดียวกัน รีบกล่าวปลอบว่าหูหยินอย่าเพิ่งโมโห อย่าเพิ่งร้อนใจไป ข้าจะส่งคนไปช่วยหนังสือ กล่าวจบก็โบกมือให้องครักษ์ที่ยืนอยู่รอบๆ จากนั้นก็มีสองสามคนวิ่งลงไปดับไฟข้างล่างทันที อย่าสาดน้ำ หาแผ่นหินสองสามแผ่นมากดเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้ กวนซูอี้กำชับอย่างรีบร้อน ฮั่วเซิงเจ๋อส่งสัญญาณมือให้หัวหน้าราชองครักษ์ คนผู้นั้นวิ่งไปลานด้านหลัง แล้วหาแผ่นหินมาสองสามแผ่น ก่อนวางลงบนกองไฟที่กำลังลุกโชน เปลวไฟค่อยๆหรี่ลงจนกระทั่งดับมอด เหลือเพียงควันหนาทึบ ก่อนหายลับไปจากสายตา บรรดาปัญญาชนของสำนักฝ่าเจีย พากันคุกเข่าร่ำไห้เสียงดังอย่างโศกเศร้าเสียใจ เหล่าปัญญาชนสำนักขงจื้อกับเดือดดาลเป็นอย่างยิ่ง พยายามจะจับองครักษ์เหล่านั้นมาสอบถาม พวกองครักษ์ไม่คิดจะต่อแย่ด้วย หลังจากแสดงป้ายคำสั่งที่ส่องประกายวิบวับแล้ว ก็รีบกลับไปรายงานผลทันที ชาวจิวลี่ผู้สูงศักดิ์ที่วางก้ามคนนั้นเงียบเสียงลง จากนั้นเงยหน้าขึ้นมองชั้นบนตัวสั่นเทา เขาคิดจะคุกเข่างอเข่าได้ครึ่งหนึ่ง กับถูกสายตาดุดันของใครบางคนยับยั้งเข้าเสียก่อน จึงได้แต่ประสานมือคำนับ ใบหน้าซีดขาวแล้วเดินออกไปด้วยความเศร้าหมอง ทันทีที่พวกเขาออกไป ก็มีปัญญาชนของสำนักขงจื้อที่กลับใจได้อย่างรวดเร็ว สังเกตเห็นความผิดปกติ รีบกวีกวาดตามออกไปด้วย เหล่าปัญญาชนของสำนักฝ่าเจียหลั่งน้ำตา เดินสวนเซออกจากประตูใหญ่ไป เมื่อเดินได้300กว่าจัง ฉีกวงจือจึงค่อยถามเสียงต่ำว่า ท่านอ๋องคนเมื่อครู่เป็นใครหรือพะยะค่ะ ไม่ต้องถามมาก แม้จะกล่าวเช่นนี้ แต่จริงจินอ๋องกลับชี้ไปยังทิศที่ตั้งของวังหลวง ฉีกวงจือตกตะลึงไปครู่หนึ่ง ก่อนดีใจเป็นบ้าเป็นหลัง และพยายามระงับหัวใจที่เต้นรัวกล่าวว่า เช่นนั้น ความสามารถของกระหม่อมจะอยู่ในสายพระเนตรของฮ่องเต้หรือยังพะยะค่ะ เขาโปรดแนวคิดของขงจื้อที่สุด มีเหตุผลอันใดที่จะไม่มาชม ข้าเดาว่าเขาคงไม่ได้มาชม แค่ครั้งเดียวเป็นแน่ เจ้าทำได้ไม่เลว มีชื่อเสียงไปทั่วเหยียนจริงแล้ว วันพรุ่งยามที่ข้าเข้าเฝ้าจะทูลเสนอเจ้า หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งก็กล่าวว่า เจ้าก็มีช่องทางของตนเอง มิสู้เชิญปัญญาชนที่มีชื่อเสียงหลายๆท่าน ช่วยกันเขียนหนังสือรับรองเจ้าสักหลายประโยค จะได้ทำอะไรสะดวกมากขึ้น กระหม่อมได้ไปเยี่ยมเยียนมาหลายท่านแล้ว บุญคุณที่ท่านอ๋องทรงช่วยเหลือ กระหม่อมจะไม่มีวันลืมชั่วชีวิตพะยะค่ะ ชีกวงจือรีบกล่าวทันที ข้าช่วยเจ้าเป็นเพราะถูกใจความรู้ ความสามารถของเจ้าไม่ต้องตอบแทนคุณหรอกไปเถิด วันหน้ารับใช้ราชสำนักด้วยความจงรักภักดีก็ใช้ได้แล้ว จริงจินอ๋องคล้ายเป็นคนมีคุณธรรมสูงส่ง แต่ความจริงเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง คนทั้งสองต่างเข้าใจกันดี ไม่จำเป็นต้องพูดมาก คนที่เลือกเดินเส้นทางเดียวกัน อีกประเดี๋ยวก็ต้องเดินแยกทางกัน ไปวางแผนของตนเอง ภายในหอเหวินซุย กลุ่มคนที่จะไปก็ไป ที่แยกย้ายก็แยกย้าย ดังนั้นภายในครึ่งถ้วยชาจึงเหลือเพียง3โต๊ะ เสี่ยวเอ้อยุ่งวุ่นวายกับการเก็บจานชาม ทำความสะอาดสิ่งสกปรก เกิดเสียงโครมครามอยู่ครู่หนึ่ง แล้วห้องส่วนตัวชั้นบนก็กลับมาเป็นเช่นเดิม มีฉากบังตามาบดบังสายตาของคนนอก เหลือทางออกเพียงทางเดียว ขณะที่กวนซูอี้นั่งตัวตรง จัดเสื้อผ้าก็งอนิ้วเคาะโต๊ะหลายครั้ง คล้ายจิตใจว้าวุ่น กระถางไฟที่ส่งความอบอุ่นใบหนึ่งว่างอยู่ตรงหน้านาง แผ่นหินที่วางอยู่ด้านบนยังคงมีควันรอยกุ่น หากรีบเปิดออกเปลวไฟอาจจะลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้ง ดังนั้นจึงได้แต่รอ ฮัวเสิงเจ๋อกลัวว่านางจะร้อนอกร้อนใจ เอ่ยปอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ฮูหยินใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน รอจนเปลวไฟดับก่อน มันไม่มีทางทำลายตำราได้อีก เมื่อความร้อนหายไป พวกเราค่อยๆเปิดออก ก็ใช้ได้แล้ว กวนซูอี้ค่อยๆกลับคืนสู่ท่าทางปกติ สั่งให้เสี่ยวเอ้อไปเอาไม้ไผ่ที่เหลาจนบางมา2ลำ และกล่องแพร1กล่อง เตรียมไว้ใช้หลังจากความร้อนหมดไป นางกล่าวว่าเอาแผ่นหินออกเถิด องครักษ์นายหนึ่งเพิ่งจะยื่นมือออกไป กลับเห็นฮ่องเต้ลุกขึ้นยืน และกล่าวอย่างกระตือรือร้นว่าข้าเอง ฮูหยินยืนห่างๆสักหน่อย จะได้ไม่ถูกขี้เถ้าร้อนระอุทำให้ท่านบาดเจ็บ แผ่นหินยังร้อนอยู่ แต่เขากลับทำเหมือนไม่รู้สึกรู้สา เอาแผ่นหินออกมาอย่างง่ายดายเมื่อแบมือออก ผิวหนังแค่แดงเล็กน้อย แสดงให้เห็นว่ากำลังภายในของเขาลึกล้ำ วิทยายุทธสูงส่งยิ่ง กวนซูอี้กล่าวขอบคุณเสียงอ่อนโยน จากนั้นใช้ไม้ไผ่2ลำคีบแผ่นกระดาษที่ถูกเผาจนไม่เหลือชิ้นดี และไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ออกมาวางในกล่องแพรอย่างระมัดระวัง แม้หลี่ซื่อมีนิสัยกล้าหาญชาญชัย กลับมีฝีมือประณีตมาก นางช่วยหยิบแผ่นกระดาษออกมาด้วย ในใจฉินหลิงอิ่นรู้ดีว่าฮูหยินเจิ้นเป่ยโหเรียนประวัติศาสตร์กับท่านปู่มาตั้งแต่วัยเยาว์ จึงมีความสามารถของนักประวัติศาสตร์ที่ซ่อมแซมหนังสือได้ หากไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแล้วสอดมือเข้ามายุ่ง ไม่แน่ว่าแผ่นกระดาษที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เหล่านี้ อาจจะกู้กลับคืนมาไม่ได้ ดังนั้นจึงได้แต่มองดูเฉยๆ แต่ในที่สุดเขาก็อดรนทนไม่ไหว กล่าวเสียงทุ้มว่าสำนักขงจื้อเสนอความเห็นว่าให้ปกครองด้วยเมตตาธรรม ทว่าฉีกวงจือกับใช้วิธีเผาตำรา นับว่าโหดเหี้ยมเกินไปหน่อยแล้ว การประชันคารมที่จัดขึ้น10 วันทำให้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วจงหยวน จนคิดอยากจะแทนที่ท่านราชครูกำมัง เขามีสิทธิ์อะไรถึงคู่ควร เพราะสำนักฝ่าเจียเก่งในการใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ และรวบอำนาจไว้ในกำมือ ด้วยเหตุนี้ฉินหลิงอิ่นมองเพียงแวบเดียวก็มองออกอย่างทะลุปรุโปร่ง ว่าภายในความรู้สึกลึกซึ้งและกว้างขวาง ฉีกวงจือเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง แสวงหาความก้าวหน้าฮองเต้เสนอให้ส่งเสริมสำนักขงจือ ปฏิเสธแนวคิดอื่นทั้งปวง เขากลับต้องการยกเลิกร้อยสำนัก ยกย่องสำนักขงจือเพียงสำนักเดียว ทุกถ้อยคำทุกการกระทำล้วนแสดงออกอย่างชัดเจนว่ารีบร้อน อยากจะเป็นขุนนาง ทำไมกวนซูอี้จะไม่รู้ว่าฉีกวงจือเป็นคนเช่นไร หากไม่มีนางก่อกวน ป่านนี้เขาได้เป็นขุนนางไปแล้ว ตำแหน่งขุนนางของบิดานางในยามนี้ เดิมที่สมควรเป็นของเขา ต่อมาเขาก็จะเสนอความเห็นให้ ยกเลิกร้อยสำนัก ยกย่องสำนักขงจื้อเพียงสำนักเดียว เพื่อวางรากฐานแนวคิดของขงจื้อในแคว้นเว่ยให้มั่นคงโดยเร็วที่สุด ทว่าวิธีการเผยแพร่แนวคิดขงจื้อของท่านปู่และท่านพ่อเชื่องช้าเกินไป สู้เขาไม่ได้ หากพวกเขามิอาจทำได้ตามความคาดหวังของฮ่องเต้ คิดว่าฉีกวงจือคงได้เป็นขุนนางใหญ่ เช่นนั้นแล้วจะมีตำรามากมายเพียงใดก็จะถูกเผากลายเป็นเถ้าถ่าน และมีความคิดของนักปราชญ์อีกมากมายเท่าใดที่ถูกทำลายให้สูญสิ้น บาปกรรมที่ฉีกวงจือเป็นผู้ก่อสามารถเทียบได้กับจินสี่ฮ่องเต้ที่เผาตำราฝังบัณฑิตทั้งเป็น ยิ่งคิดยิ่งสับสนวุ่นวาย นางกล่าวอย่างเย็นชาว่า ในเมื่อฮ่องเต้ทรงประกาศราชโองการแล้วว่าจะสนับสนุนแนวคิดขงจื้อเป็นศูนย์กลางองค์ความรู้ของแคว้น คิดว่ามีพระประสงค์ผู้ที่มีความสามารถเช่นนี้อย่างยิ่ง แม้ฉีกวงจือจะมีวิธีการเหี้ยมโหดจิตใจคับแคบหวังชื่อเสียง เกรงว่าอีกไม่นานพอกางปีกบินก็พุ่งถลาถึงท้องฟ้า มีเขาเป็นคนออกหน้าและมีปัญญาชนของสำนักขงจื้อคอยช่วยปลุกระดม แนวคิดขงจื้อจะต้องเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว ความวุ่นวายในแวดวงการประพันธ์ก็จะเกิดขึ้นเพราะเขา การยกเลิกเมธีร้อยสำนักก็จะเกิดขึ้นเพราะเขา ทว่าเรื่องเหล่านี้เมื่อเทียบกับความมั่นคงของบ้านเมืองและการทำให้ราษฎรสวามิภักดิ์แล้ว กลับว่าไม่มีค่าให้เอ่ยถึง ช่างเถอะถึงอย่างไรข้าก็เป็นแค่สตรีคนหนึ่ง คำพูดของคนต่ำต้อยย่อมไม่มีน้ำหนัก ร้อนใจไปจะมีประโยชน์อันใด มิสู้เก็บรักษาตำราไว้ดูจะเป็นจริงมากกว่า กล่าวจบก็เก็บเศษกระดาษต่อ พางขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความกลัดกลุ้ม พัวเซิงเจ๋อจ้องมองนางเขม็ง กล่าวด้วยน้ำเสียงค่อนข้างอ่อนโยนว่า หูหยินไม่ต้องเป็นกังวลไป ฮ่องเต้ทรงมีท่านราชครูกับท่านเจ้ากรมพิธีการคอยช่วยเหลือ 3 ปีจากนี้จะเปิดสอบเคอจี ถึงเวลานั้นไม่จำเป็นต้องอาศัยแรงผลักดันจากภายนอก แนวคิดของจือก็จะกลายเป็นศูนย์กลางองค์ความรู้ของแคว้นอย่างรวดเร็ว เหตุใดจะต้องหาคนช่วยผลักดันด้วย ฉีกวงจือผู้นี้ค่อนข้างไร้เหตุผล หัวรุนแรงมักใหญ่ไฟสูงอย่างเห็นได้ชัด สามารถใช้งานได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่มิอาจใช้งานได้ตลอดไป ฮ่องเต้ทรงพระปรีชาสามารถ มีพระเนตรพระกรรณมากมาย ไม่ทรงถูกหลอกเป็นแน่ <laughs> เพื่อนๆค่ะ ชมตัวเองอวยตัวเองสุดๆเลยนะคะ หัวเซิงเจ๋อ ได้ยินถ้อยคำนี้ กวนซูอี้ก็สบายใจขึ้นมาก ถอนหายใจกล่าวว่า หูหน้าเออภายนอกดูหยาบกระด้าง แต่กลับมีคารมคมคาย คงเคยชินกับการพูดปลอบใจ ช่างเถิด ฮ่องเต้จะทรงกระทำอย่างไร ข้าเป็นเพียงชาวบ้าน มิอาจคาดการได้ วันนี้มีสุรา วันนี้ก็เมาก่อน เรื่องกวนใจของวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากัน ใบหูของบุรุษร่างสูงใหญ่เผ่าจิวหลีแดงกล่ำ ฮูหยินได้รับการแต่งตั้งเป็นฮูหยินขั้นหนึ่ง ฐานะสูงส่ง จะไปเปรียบเทียบกับชาวบ้านได้อย่างไร ฮูหยินโปรดวางใจเถิด ท่านมีบุญวาสนาดีและโชคดี จะต้องมีสุราให้ดื่มทุกวัน ฉะไหนเลยจะมีเรื่องกวนใจของวันพรุ่งได้ ชั่วชีวิตนี้ของท่านจะต้องไร้ทุกข์ไร้กังวล ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเป็นแน่ กวนซูอี้ยิ้มอย่างเบิกบานใจกว่าเดิม ปลายนิ้วสีชมพูชี้ไปยังบุรุษร่างสูงใหญ่เผ่าจิวหลี ถอนหายใจกล่าวว่าบุรุษที่มุทะลุดุดัน แต่มีคารมคมคายน่ารักนัก ได้ เช่นนั้นข้าก็หวังว่าจะโชคดี อย่างที่ฮูน่าเออพูดก็แล้วกัน พอบุรุษร่างสูงใหญ่เผ่าจิวหลีถูกชมว่าน่ารัก ใบหูทั้งสองข้างก็แดงก่ำ นอกจากจะเกาหัวยิ้มอย่างโง่งมแล้ว ก็ไม่รู้ว่าสมควรจะมีปฏิกิริยาอย่างไร จากนั้นไม่นานกวนซูอี้ก็สงบสติอารมณ์ลง ก่อนรวบรวมเศษกระดาษต่อ จึงไม่ทันสังเกตเห็นอาการทำอะไรไม่ถูกของเขา แต่กลับเป็นฉินหลิงอิ่นและหลี่ซื่อที่สะดุ้งตกใจจนพูดอะไรไม่ออก บางทีคำพูดที่กวนซูอี้ได้ยิน คงเป็นเพียงคำอวยพรจากใจ แต่พอเข้าหูของคนทั้งคู่กลับเป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ มีค่าหนักเท่าหมื่นจิน เพราะเขาเป็นคนคลองแคว้นเว่ยผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง มีความทะเยอทะยานที่จะยึดครองดินแดนจงหยวน ถ้าเขาคิดจะให้ใครไร้ทุกข์ไร้กังวล ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข คงไม่ใช่เพียงความคิดชั่ววูบและพลั้งปากพูดเท่านั้น บุญวาสนาและความโชคดีที่พูดออกไปนั้น เกรงว่าก็คงรวมถึงตัวเขาด้วยกระมัง เมื่อคิดได้เช่นนี้ ฉินหลิงอิ่นก็อดหัวเราะสมน้ำหน้า ในความโชคร้ายของผู้อื่นไม่ได้ คนนอกไม่รู้สายสนกลใน แต่เขาที่เป็นเจิ้นสีโห สนิทสนมกับฮ่องเต้อย่างยิ่ง จะไม่เคยได้ยินข่าวลือได้อย่างไร เย่เจียหวีผู้มีนามว่าเย่เจิ้น ที่อยู่ในวังผู้นั้น ความจริงแล้วก็คือเย่เจิ้น ภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วของเจ้าหลูลี่ เพราะมีเรื่องเข้าใจผิดหลายอย่าง จึงถูกส่งมาอยู่ข้างกายฮ่องเต้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เจ้าหลูลี่เครียดแค้นฮ่องเต้ เอาใจออกห่างราชสำนัก กลับคิดไม่ถึงว่าภรรยาใหม่ที่เพิ่งแต่งงานด้วย หลังจากผ่านไปหลายปีแล้ว จะเป็นคนที่ฮ่องเต้พึงใจ ครั้งนี้คล้ายไม่ได้เสแสร้ง แต่ถูกใจเข้าแล้วจริงๆ แต่ไหนแต่ไรหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก ฮ่องเต้จะไม่สนใจนะ น่ากลัวว่ายังคงอยู่ท่ามกลางความสับสนมึนงง คิดถึงปีนั้นที่เย่เจิ้นจากไป เจ้าหลูลี่เจ็บปวดเสียใจจนดื่มสุราเมาไม้ตลอดทั้งคืน เป็นผลให้สถานการณ์การรบผิดพลาดและสูญเสียสองเมือง ไม่เพียงทำให้สหายร่วมรบต้องตาย แต่ยังทำให้ราษฎรมากมายนับไม่ถ้วนต้องตายตามไปด้วย มีหนำซ้ำยังทำให้พี่น้องร่วมสาบานของฉินหลิงอินตายไปสองคนจากการรบในครั้งนั้น จึงเป็นเหตุให้ฮ่องเต้ผิดหวัง จะไม่ให้รู้สึกเกลียดชังเจ้าหลูลี่ได้อย่างไร หากเปลี่ยนเป็นคนอื่น บางทีเขาจะเกลี้ยกล่อมฮ่องเต้สักหลายประโยค แต่โชคร้ายที่เป็นเจ้าหลูลี่กับเย่เจิ้น เขาไม่ราดน้ำมันลดลงกองไฟก็นับว่ามีเมตตาแล้ว ลักลอบพบกันเถิด ขอเพียงลักลอบพบกันทำให้เจ้าหลูลี่ถูกสวมหมวกเขียวอีกครั้งถึงจะดี ในใจเขามีความสุขอย่างยิ่ง ความโกรธที่ตำราถูกเผาลดน้อยลงฮัวเสิงเจ๋อไม่สนใจสีหน้าแปลกประหลาดของลูกน้อง ดวงตาดำเจือฟ้าจับจ้องทุกอิริยาบถของฮูหยินเจิ้นเป่ยโหอย่างใจจดใจจ่อ วิธีการซ่อมหนังสือของนางช่างเลิศล้ำจริงๆ หลังจากที่นางค่อยๆแยกแผ่นกระดาษไม่เกรียมที่เกาะติดกันออกอย่างเบามือแล้ว ต่อมาก็คีบหนังสือทั้งหนาทั้งหนักออกมาประกบกันใหม่อีกครั้ง ทำอยู่ครึ่งชั่วยามโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เศษกระดาษทั้งหมดถูกรวบรวมนำมาใส่กล่องแพรอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ท่าทางจริงจังและสีหน้าเคร่งขรึมของนาง แม้แต่ความโกรธที่ซ่อนอยู่ในดวงตาทำให้นางมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ฮัวเสิงเจ๋อมองครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถึงทำให้นึกถึงบทประพันธ์บางตอนในคัมภีร์กวี ความรู้สึกหวานชื่นที่ควรผุดขึ้นมาในใจ พลันเกิดความขมฝาดทันใด ขณะที่เขาพยายามระงับจิตใจที่สับสนว้าวุ่น กวนซูอี้ก็จัดการหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ประสานมือขออำลา ฮูหยินจะไปแล้วหรือ เดิมคิดจะชักชวนให้อยู่ต่อ ทว่ากลับไร้ข้ออ้างที่เหมาะสม บุรุษร่างสูงใหญ่เผ่าจิวหลีจึงได้แต่ถามอย่างไร้อารมณ์ประโยคนึง สายมากแล้วค่อยนัดเจอกันใหม่ กวนซูอี้ถือกล่องแพรลุกออกจากที่นั่ง และเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ จึงโน้มตัวลงกระซิบข้างหูของฉินหลิงอิน ก่อนยิ้มให้หลี่ซื่อแล้วเดินออกไป ฮัวเสิงเจ๋อไม่ได้ยินถ้อยคำของนาง ให้รู้สึกหงุดหงิดมากกว่าเดิม รอให้คนเดินลับหายไปจากสายตาแล้ว ท่าทางซื่อๆไร้เล่ห์เหลี่ยม ก็ถูกแทนที่ด้วยท่าทางวางอำนาจบาดใหญ่ เขาสั่งเสียงทุ้มดุว่า เมื่อครู่นางพูดเรื่องใด บอกเล่ามาประเดี๋ยวนี้ หลี่ซื่อมองน้องชายของสามีด้วยสายตาสงสัย ขมับของฉินหลิงอินพันมีเหงื่อเย็นผุดพราย คุณคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ฮูหยินว่าเรื่องที่เกิดขึ้นภายในหอเหวินซุย อย่าให้คนนอกรู้ มิเช่นนั้นจะส่งผลให้ข้าไม่ได้ครอบครองสิ่งที่ปรารถนา และสูญเสียความรักตลอดกาล ภัยคุกคามเนี้ยรุนแรงเกินไปแล้ว เขามิกล้าขัดคำสั่งอย่างเด็ดขาด ใบหน้าของหลี่ซื่อแดงเรื่อพางยิ้มแห้ง หัวเสิงเจ๋อพยักหน้าอย่างเข้าใจ ถึงอย่างไรนางก็เป็นหลานสาวของกวนฉีกวง จะมาวิพากษ์วิจารณ์แนวคิดของคงจื้อได้อย่างไร คำพูดเหล่านั้นทางที่ดีพวกเจ้าก็จงลืมไปเสีย องครักษ์ไม่กี่นายและองครักษ์ลับที่ซ่อนตัวอยู่ในที่ลับ เขาไม่จำเป็นจะต้องกำชับอะไร ชินหลิงอินและหลี่ซื่อพยักหน้ารับปากหลังจากมองส่งฮ่องเต้กลับวังแล้วก็บังเกิดความคิดอยากเดินเที่ยวเล่นเอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะเอาเพ้อต่อไปนะ <laughs> พระเอกของพวกเราก็คือฮ่องเต้องค์นี้นั่นแหละค่ะแหมเผ่าจิวหลีนะคะก็ได้ครองจงหยวนเป็นครั้งแรกเลยเผ่านี้แล้วก็สถาปนาตนขึ้นเป็นฮ่องเต้นะคะแล้วเขาเป็นฮ่องเต้ที่ดีนะเพื่อนๆคือเขาอยากจะเรียนรู้นะคะเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็แนวคิดของคนจงหยวนจงหยวนก็คือพื้นที่ของจีนแผ่นดินใหญ่นี่เองนะคะดังนั้นแล้วเขาก็เลยอยากจะหาคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถเนี่ยเข้าไปทำงานในวังหลวงนั่นเองแล้วก็แน่นอนนะคะด้วยนางเอกของพวกเราจำชาติที่แล้วได้ชาติที่แล้วเนี่ยฮ่องเต้เลือกฉีกวงจือเข้าไปทำงานแล้วก็ทำให้เกิดแบบข้อเขาเรียกว่าข้อบัญญัติอะไรที่มีความเข้มงวดโดยเฉพาะกับชีวิตผู้หญิงมากๆเลยนะคะก็ทำให้หลายๆคนต้องตายแม้กระทั่งหลี่ซื่อคนที่ท่านเจิ้นซีโหรักเนี่ยแหละค่ะคือเจิ้นซีโหนั้นเป็นน้องชายของสามีของหลี่ซื่ออีกทีหนึ่งนะคะแล้วเขารักพี่สะใภ้ไงแล้วคือพี่ชายเขาตายไปนานแล้วนะคะแล้วทีนี้สมัยก่อนน่ะชาติก่อนของนางเอกก็รู้ว่าหลี่ซื่อนั้นถูกหลอกให้กลับไปที่บ้านเดิมจากนั้นก็โดนถ่วงน้ำนะคะเหมือนใส่เหมือนไอ้ที่เขาใส่กรงหมูอ่ะเพื่อนๆแล้วก็ไปถ่วงน้ำตายเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาติเนี้ยก็ได้นางเอกของพวกเราก็ช่วยให้คู่เนี้ยนะคะหลี่ซื่อกับท่านฉินจิงอินเนี่ยได้แบบลงเอยกันได้นั่นเองนะคะแต่นี้ก็เป็นเรื่องหลังๆอีกนั่นเองแต่เดี๋ยวแอดหวานบอกเพื่อนๆไว้ก่อนจะได้แบบเดี๋ยวเราฟังเรื่องราวที่เป็นความรู้มากเกินไปลืมว่าโอเคไฮไลท์หลักมันคืออะไรนะคะนั่นก็คือนางเอกของพวกเราตายแบบเจ็บช้ำนะคะด้วยกฎการปกครองด้วยแล้วก็ด้วยการที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่พูดชาติที่แล้วใช้มีมารยาทมากเกินไปนะคะเป็นลูกหลานบัณฑิตนะคะแล้วก็มีมารยาทโคตรๆก็ไม่พูดไม่อะไรก็ตายไปแบบที่ไม่มีใครเห็นค่านั่นเองชาตินี้เอาใหม่นะคะ <laughs> reset ชีวิตใหม่ค่ะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ